คุณกิฟต์จ้าสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณกิฟต์
สวัสดีครับโอเคอ่ะคุณกิฟต์อายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ 31ค่ะ
จ้า
31วันนี้มีเรื่องอะไรครับ
ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคำถามของผู้ใหญ่คนรอบข้างอะค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการมีลูกคนที่สองของเราอะค่ะ
อืม
โอเค
ก็เล่าก่อนว่าจริงๆแล้วทุนเดิมเนี่ยเป็นคนมีลูกยากค่ะ
จ้ะ
อืม
ตอนก่อนที่จะมีลูกคนแรกเนี่ยเคยท้องแล้วก็หลุดไปหลายครั้งนะคะ
อือหือ
อือฮึ
แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยคุณหมอเนี่ยจะให้คำตอบเป็นการแท้งทั้งหมดอะค่ะ
ครับ
อือหือ
จนแบบเราก็ถอดใจแล้วก็คงคิดว่าไม่มีพอเราไม่ไปโฟกัสมันร่างกายเราดีใจไม่เครียดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีลูกคนแรกได้ด้วยวิธีธรรมชาติอะนะ
ครับ
อ่าอ่า
คะ
ครับ
หลังจากที่เราคลอดไปประมาณปีนึงเนี่ยร่างกายเราพร้อมก็คุยกับสามีว่าโอเคเราก็มีลูกคนที่สองกันเนาะดีกว่า
ครับ
อืม
แบบเกินเวลาอายุ35ไปผู้หญิงมันจะลำบากอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คราวนี้ก็ใช้วิธีเดิมเหมือนกับตอนมีลูกคนแรกเลยค่ะก็คือทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ครับ
ก็ติดแล้วหลุดติดแล้วหลุดก็กลับเข้าวงจรเดิมอะนะคะ
อืม
จนตอนนี้ลูกอะ2 ขวบแล้วแล้วเขาก็เป็นเด็กวัยกำลังน่ารักอะไรเงี้ยค่ะผู้ใหญ่
ครับ
อืม
หรือคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอเขาก็จะแบบเอ็นดู แล้วก็จะชอบมีคำถามอ้าวแล้วทำไมยังไม่มีลูกคนที่สองล่ะรออะไร
อื ม
ครับ
เธอเนี่ยอายุยังน้อยนะนู่นนี่
ครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันกวนใจนะแต่มันไม่ได้รู้สึกแบบแย่อะไรขนาดนั้นนะคะจนล่าสุดอะค่ะประจำเดือนเราอะขาดไปประมาณแบบ
จ้ะ
2-3 สัปดาห์แอบดีใจเล็กๆก็เลยแบบ
มีลุ้นมีลุ้น
คิดว่าแบบท้องแน่ก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจเอ้ยมันไม่ขึ้นว่ะ
อ่า
แต่ก็คิดว่าเอ้ยมีลุ้นยังไงก็ต้องมีลุ้นเพราะมันเคยมีลักษณะประมาณนี้มาก่อน
อืม
อ่า
ครับ
โอเคก็เลยไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลอันนี้แอบไปสามีไม่รู้
เออ
อือฮึ
พอไปตรวจปุ๊บโอเคเฟล เราไม่มีแล้วในวันเดียวกันเนี่ยพอดีเรามีงานที่เราจะต้องแบบไปเจอผู้ใหญ่ประมาณนึงแล้วเราก็พาลูกเราไปด้วย
อืม อืม
คำถามเดิมเดียวกันเลยค่ะ
อืม
เจอคำถามเดียวกันก็คือทำไมยังไม่มีลูกคนที่สองคือเห็นความน่ารักเด็กวัย2 ขวบอะค่ะ
อืม
ใครมีลูกวัย2
อืม
ขวบตอนนี้รู้แน่นอนว่าแบบเด็กกำลังน่ารักเลยก็จะมีคำถามแบบนี้แต่วันนั้นคือวันที่เราเพิ่งรู้ผลเฟลของ
อืม อ่าอ่าอ่า
ล่าสุด
อืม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 
มัน ครั้งนี้มันแย่ค่ะครั้งนี้
อ่า
อืมอืม
มันรู้สึกแบบคิดในใจว่าทำไมจะต้องมาคาดหวังกับ
ฉัน อืม
คนที่ไม่ใช่ครอบครัวคุณอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 แต่ว่าอันนี้เราเข้าใจประมาณหนึ่งว่ามันเป็นการแบบสร้างเรื่องคุยกันคล้ายๆทักทายว่าแบบ
อ่าอ่าประโยคสนทนา
เธออ้วนเธออ้วนขึ้นนะเธออ้วนขึ้นนะเธอ
อ่า
อืม
ผอมลงนะมันคือประเด็นนั้นเลยค่ะ
อืม
อืม
แต่เพียงแต่ว่าวันที่เขาถามวันนั้นอ่ะมันคือวันที่เรารู้สึกแย่
อืม
เรามีความรู้สึกว่าแบบเรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์สามีว่าเฮ้ยเราตั้งครรภ์แต่เราไม่ได้ตั้งครรภ์นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืม
แล้วจากวันนั้นนะคะ
อืม
มันมีคำถามหลายๆครั้งเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่แล้วเราอ่ะเป็นเจ้าของกิจการ
ต้องไปสวัสดีปีใหม่
อืม
อืม
เราก็จะแบบต้องเจอลูกค้าเจอผู้ใหญ่เจอญาติพี่น้องหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ถึงจะไม่ได้เจอหน้าในช่วงนี้เพราะเป็นโควิดเงี้ยแต่ก็เป็นการแบบคุยไลน์กรุ๊ปหรืออะไรต่างๆคำถามเหมือนเดิมก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะต้องถามคำถามลักษณะนี้แล้ว ทุกครั้งที่ตอบไปเราก็จะตอบไปห้วนๆว่าแบบโอ๊ยลูกยังซนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราพยายามถามตอบไปห้วนๆหรือไม่ก็แบบตอบไปว่ามียากมันรู้สึกว่าคนคนเดิมอ่ะเจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ถามแต่คำถามเดิม
อืมอืม
อืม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 
อืม
ๆค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคเข้าใจทุกอย่างเลยครับคุณกิฟต์ครับ <laughs> เป็นเรื่องที่ผมไม่ต้องจดอะไรไว้เลยครับผมจดแค่ชื่อคุณกิฟต์แล้วก็เดี๋ยวคุยกันได้เลยครับ
อืม ค่ะ <chuckles> อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าโดนเหมือนกันเหรอ
ก็เลย อืมคือเราไม่เข้าใจว่ามันเป็นคำที่ชักจูงให้คุยกันไปในทาง
<laughs>
อ่า
ที่ดีแน่ๆหรอเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
คือ คนที่อยู่รายล้อมเราลักษณะเนี้ยค่ะเขาอาจจะไม่ได้รู้ detail เรื่องการท้องแท้งอะไรของเราก่อนห่น้านี้สักเท่าไหร่เพราะว่า
ใช
อืม
เขาไม่ใช่วงกลมวงแรกของเราอะค่ะเขาเป็นวงกลมวงนอกอะเขาก็จะแบบอาจจะไม่ได้รู้
ครับ
detail มากแต่การตอบคำถามเขาบ่อยๆอะค่ะตอนนี้ล่าสุดคือเริ่มมีอาการเราเองอะโฟกัสอะไรมากๆแล้วเราจะเริ่มนอนไม่หลับ
อืม
มันจะเริ่มมีอาการแบบ
เครียด
ใช่คือเราเครียดแต่เราไม่รู้ตัว
อืม
ครับ
จนเรามานั่งนึกอีกทีว่าช่วงนี้เราเครียดเรื่องอะไรนะทำไมมันถึงแบบหนักขนาดนี้ทำไมถึงนอนไม่หลับอะไรเงี้ย
อืม
ก็มาขุดตัวเองก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงที่เราแบบเนี่ยช่วงเนี้ยค่ะที่มันเกิดเจอคนเยอะๆหรืออะไร
ครับ
อืม
หรือว่าแบบคุยกรุ๊ปไลน์หลายๆคนสวัสดีปีใหม่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเฟลค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
ค่ะ
อืม
อ่ะถามใครก่อนดีครับกิฟต์ครับ
ถามพี่เฟียสก่อนละกันค่ะก็คำถามก็
อ่าพี่เฟียส
ค่ะ
คือเราควรจะตอบคำถามยืดเยื้อให้ผู้ใหญ่เขาเข้าใจหรือจะตอบไปสั้นๆแบบเดิมๆแล้วเราก็มาจัดการกับความรู้สึกตัวเองหรือยังไงดีคะเพราะว่าคนเหล่านี้ที่เราเจอเนี่ยก็เป็นคนที่เราค่อนข้างเกรงใจอะค่ะอืม
อืม เกรงใจ
ค่ะ
รักและเคารพอะไรประมาณอย่างนี้ปะ
ประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าคือขออนุญาตตอบหลายๆมุมก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
<coughs> เฟียรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันนะได้นี่จากประสบการณ์ที่ไปหลากหลายวัฒนธรรมคนหลากหลายประเทศเชื้อชาติเงี้ยมี ประเทศเราชอบทักทายเรื่องส่วนตัวฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเช่นแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมสิวขึ้นอ่ะเฮ้ย
อืม
ทำไมผมร่วงอ่ะเฮ้ยทำไมผมบางอ่ะ
อ้วนขึ้นผอมลง
เฮ้ย เออเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีลูกนี่คือแต่งงานแล้วเออเมื่อไหร่จะแต่งงานล่ะเออเมื่อไหร่จะมีแฟนล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้คือ
อืม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็น culture โดยวัฒนธรรมที่คนรุ่นก่อนๆที่แบบยังไม่ทันคิดอะไรมากเลยเขาก็ถามอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราไม่ได้คิดมากไม่เอามาใส่ใจคือวันนั้นไม่วีคพอดีไม่ on air พอดีอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าคำถามพวกนี้เป็นคำถาม
อืม
basic ที่เขาก็ถามไปเรื่อยๆถามแบบไม่ได้คิดอะไรบางคนถามได้ทำเออ
ไม่ได้เอาคำตอบด้วยซ้ำ
อืมอืม
หรือบางคนถามแบบเป็นห่วงจริงก็มีแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าปัญหาจริงๆเนี่ยไม่ได้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กิฟต์นะปัญหาอยู่ที่คนพวกนั้นมากกว่าอย่างแรกก็คือพูดแบบไม่ค่อยคิดสักเท่าไหร่ว่าคือถึงมีหรือไม่มีเธอก็ไม่ได้มาช่วยฉันเลี้ยงลูกอยู่ดีพูดจริง
อืม
อืม
และเลี้ยงลูกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมันทรัพยากรไหนจะคนยิ่งมีลูกในยุคโควิดเนี่ย
ใช่
โคตรปวดหัวเลยโคตรยากโคตรเหนื่อยเลย
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเอาความคาดหวังมากดเราหรือเปล่านะอันนั้นก็เรื่องของเขาคือจริงๆเราไม่ต้องรับเข้ามาแต่ที่พี่เป็นห่วงคือไม่อยากให้กิฟกดดันตัวเองด้วยว่า เฮ้ยฉันต้องมีแบบที่เขาพูดหรือเปล่าหรือว่าถ้าไม่มีคำพูดเหล่านั้นเลยเนี่ย ตัวเองก็กดดันตัวเองหรือเปล่าว่าต้องมีลองถามตัวเองดูและเป็นคู่ที่มีความสุขแบบสบายๆแบบคือทำปัจจุบันตรงนี้ให้มีความสุขก่อนพี่เชื่อว่าปัจจุบันตรงนี้กิฟเองก็มีความสุขอยู่แล้วกับเท่านี้ที่มีอยู่จะมีอีกมีหรือไม่มีในอนาคตเนี่ยก็เราก็จะทำจัดการกับสถานการณ์ไปอีกแบบหนึ่งตามที่มันจะเกิดขึ้นทีนี้เนี่ย
ค่ะ
จะให้ตัวเราเองสตรองอย่างเดียวก็ไม่ได้ในขณะเดียวกันเราโชคดีที่เรามีเวทีตรงนี้พุทธพุทโธ ที่จะช่วยกัน educate ให้คนฟังทั่วไปทราบโดยทั่วกันว่าเราไม่ได้มีจิตใจเข้มแข็งกันทุกวันที่จะมานั่งรับคำถามอะไรแบบนี้ได้ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเงินเดือนเท่าไหร่หรือว่าเฮ้ยเพิ่งโดน lay off หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะบางทีเนี่ยเราเจอกันไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นน่ะให้กำลังใจด้วยสายตาด้วยท่าทีคือไม่รู้เหมือนกันนะคือถ้าเป็นพี่นะพี่จะเลือกไปในทางขำๆคือจริงๆแล้วปกติ
ใช่ค่ะ
aggressive แต่ว่า
อืมอืมอืม
<laughs> ถ้าเจอ
หรอพี่เป็นคน aggressive หรอ
พี่เฟียสถ้าไม่ยอมถ้าโมโหอะไรก็แรงนะ
จริงเหรอทำไมเป็นคนแบบนั้นอ่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบรักและเคารพหรือใดๆเนี่ยเราจะรู้
ก็จะเข้าใจ
ว่าเขาหยอกๆแล้วก็เราก็จะแซวกับเขากลับไปประมาณว่า
เออ
พี่
อืม
ก็มาช่วยหนูเลี้ยงสิคะหรือว่าแบบพี่ก็
อืมอืม
เพิ่มงานให้งานหนูเยอะๆนะคะหนูจะได้มีคนที่สองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ้อนๆไปในทางขอตังค์เลยหรือว่าก็มาอุดหนุนหนูบ่อยๆสิคะหนูจะได้บอกมีตังค์แบบเอาไว้เลี้ยงลูกคนที่สองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืมอืม
หรือว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าน้องแบบคลอดเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวคุณพี่มารับขวัญเลยหนูอยากได้ทองมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมอืม
บลาบลาบลาก็เป็นขำๆไปแต่ว่าการด่ากลับแล้วหน้าหงายไปเลยมันเสียความสัมพันธ์อยู่พอสมควร แต่อย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ค่ะ
ถามว่าต้องตั้งตัวเองให้สตรองไหมคิดว่าก็ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ชอบหรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบพูดจาไม่ค่อยดีอยู่แล้วบางทีไม่ต้องสนใจก็ได้นะ
อืม
ก็อิกนอไปเลยก็แบบเฉยๆแล้วอ๋อเหรออะไรเงี้ยมองข้ามๆไปแต่ไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้กดดันตัวเองเท่านั้นเอง
อืม โอเคอ่ะฟังใครต่อดีครับคุณกิฟต์
ขอบคุณค่ะ เป็นพี่หอมแล้วกันค่ะ
พี่หอมครับ
มองที่เจตนาค่ะ
ค่ะ
คำทักทายของผู้ใหญ่อะทักทายไปเรื่อยแหละทำงานยังลูก
อืม
อืม
ไป
อืมอืมอืม
นะคือ มันเป็นวัฒนธรรมไทยค่ะเก็บมาใส่ใจก็ปวดหัว
อืม
แล้วก็คนที่พูดไม่เข้าหูเราอะโอ้โหมีคนเป็นร้อยเป็นล้านเลยอะมันต้อง
อืม
อืม
มีสักคนสัก 4-5 คน10 คน100 คนที่พูดไม่เข้าหู
อืม
เป็นเรื่องปกติแต่เจตนาเขาไม่ได้ร้ายกับเราอยากให้
ค่ะ
อืม
หยิบตรงนั้นมามองมากกว่าค่ะยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่เราต้องให้การเคารพเขา
อืม
ยิ่งไปแบบเก็บมาใส่ใจแล้วทำอะไรไม่ได้ยิ่งปวดหัวถ้ารู้สึกว่าเอ้ยยังไงเขาก็เอ็นดูเราเขาก็ไถ่ถาม
อืม
เหมือนถามลูกถามหลานคนนึงเป็นคำทักทายปกติก็ให้มองเป็นแบบนั้นไปเลย
อืม
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอ้าวเมื่อไหร่เรียนจบเมื่อไหร่มีแฟนเมื่อไหร่แต่งงาน อะไรอย่างงี้เมื่อไหร่ท้อง
อืม
อืม
ก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ปล่อยวางจะมองคิดไม่ดีก็ได้
ค่ะ
อืมอืมอืม
จะมองมุมที่เขาดีก็ได้ก็หยิบมุมที่เขาดีมามองเพื่อให้เราสบายใจอะค่ะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าวันที่เขาถามอะมันคือวันที่เราแบบ
เอาวันที่เราเฟล
วันที่
แย่
อืมนี่แหละ
เราอ่อนแอพอดี
ใช่
นี่แหละ
นี่หอมยกตัวอย่างเมื่อกี้นี่เลยหอมเนี่ยปกติให้คุณลูกกอล์ฟเนี่ยแปลภาษาอังกฤษตลอด
ใช่ใช่
อืม
อืม
แล้วก็วันนี้ลูกกอล์ฟบอกให้คนอื่นแปลเหอะ
ค่ะ
อืม
แต่พิมพ์นะไม่ใช่ น้ำเสียงนะ
อืมอืมอืม
อืม
แล้วเราเพิ่งไปอ่านดูในกลุ่มลูกกอล์ฟกำลังอารมณ์ไม่ดี
โอ้ย
โกรธอะเรื่องนี้กำลังเมาอยู่เราก็อ๋อเออวันนี้น่าจะมีอารมณ์นี้
อืม
อืม
เนี่ยมันก็เป็น
อืม
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ย
เป็นวันวัน
เป็นวันๆฉะนั้นก็
อืม
ค่ะ
อืม
มองทุกอย่างอย่างเข้าใจดีกว่าค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ค่ะ
อ่ะพี่เผือกอะค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
โอเคปิดท้ายที่เผือกนะครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่คุณกิฟต์โทรมานะครับผมรอนานมากครับที่จะได้พูดประเด็นนี้ให้ทุกคนได้ยินสักทีครับ
<chuckles>
อืม
อืมค่ะ
มันเคยกับทั้งเกิดขึ้นกับตัวผมเองและหลายๆคนรอบตัวผมครับมันคือปัญหาเดียวกับที่พี่เฟียสบอกว่าคนไทยชอบทักกันในเรื่องที่มันไม่ควรทักแล้วก็ในเรื่องที่ประเทศอื่นบางทีเขาไม่ได้มาพูดกันเรื่องนี้
ค่ะ
บางครั้งเราหยอกกันด้วยคำที่เราด้วยเจตนาที่ดีครับ
อืม
ด้วยคำที่เราไม่คิดว่ามันไป ทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอให้ทุกคนที่ฟังพุธทอล์คพุธโทอยู่นะครับไม่ต้องทักใครแล้วเรื่องการมีลูกครับเราไม่มีวันรู้เลยว่าคนที่เราเข้าไปทักเขาเนี่ยเขาเพิ่งผ่านความผิดหวังระดับไหนมาอย่างเบาคือประจำเดือนมาอีกแล้ว
อืม
อืม
นี่คือเบาที่สุด อย่างแรงคือเขาเพิ่งเสียลูกไป
ใช่เลยค่ะ
อืม
เขาเพิ่งขูดมดลูกมา
อืม
เขาเพิ่งเจอกับความผิดหวังครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา
ค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นเขาต้องมาเจอกับคำที่ว่าเมื่อไหร่จะมีลูกอ่ะ
อืม
ไม่มีน้ำยาหรอ
อืม
เฮ้ย คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเจออะไรมาถ้าเมื่อคืนเขาเพิ่งกอดคอกันร้องไห้กับความผิดหวังอ่ะ แล้ววันรุ่งขึ้นต้องมาเจอกับประโยคแบบนี้มันไม่สมควรที่จะได้ยินอะไรเลยในวันนั้น ผมเคยเจอกับตัวเองในช่วงที่ผมพยายามจะมีลูกครับคุณกิฟต์
อืม
เฮ้ยไม่มีน้ำยาหรอ
อืม
กูตรวจมาแล้วน้ำยากูมีหลายล้านตัวด้วยแล้วก็สมบูรณ์ดีแต่มันยังไม่ใช่จังหวะให้กูตอบว่าไงดีอะเข้าใจว่านี่คือการ
ใช่ใช่คือเราจะตอบยืดเยื้ออย่างนั้นยังไงดีอ่ะคือ
โอเค เรื่องนี้แก้ได้สองทางผมขอพยายามที่จะเปลี่ยนคนนอกก่อนคุณกิฟต์เพราะฉะนั้นขอร้องทุกคนครับว่า
ค่ะ ค่ะ
จนทุกวันนี้เวลาผมเจอเพื่อนที่พยายามจะมีลูกนะเรารู้ว่าคนนี้คู่นี้พยายามมีลูกอยู่ปีนึงแล้วแต่งกันปี2ปีแล้วยังไม่มีสักทีอะไรเงี้ย ผมเจอหน้าเขาผมไม่ถามอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องลูกไม่ถามเลยนะครับถ้าอดใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากจะถามจริงๆอย่างผมตอนนี้มีลูกหนึ่งคนคำถามพวกนี้ไม่มีวันหมดไปคุณกิฟต์ผมจะบอกแบบนี้ มันจะพัฒนาคำถามขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อไหร่จะแต่งงานแต่งงานแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกมีลูกหนึ่งคนเมื่อไหร่จะมีอีกสองอยากมีคนที่สามไหมคนที่สี่เราจะมีมันจะถามไปเรื่อยๆครับทุกวันนี้เวลาที่คนถามผมว่าจะมีลูกคนที่สองไหมอันนี้คุณกิฟต์ฟังให้ดีครับ
ใช่เลยอะ
เราหนักแน่นกับคำตอบครับตอบให้ชัดเจนที่สุดคุณกิฟต์สามารถบอกไปได้เลยว่ามีคนเดียวค่ะเป็นคนมีลูกยากแล้วไม่ไหวแล้วค่ะขอมีคนเดียวแต่ในความเป็นจริง
ค่ะ ค่ะ
เราจะพยายามมีกับสามีอีกต่อไปหรือไม่เป็นเรื่องของเราแต่บอกคนอื่นทุกคนไม่ว่าเขาจะถามกี่รอบให้เขารับรู้ไปเลยว่าจบค่ะมีเท่านี้ค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าอยากมีอีกคำถามนี้จะไม่มีวันหมดไปจากชีวิตคุณกิฟต์เลยครับ มายังอะมายังเธอ
ค่ะ
เธอมายังอะไหนคนที่สองอะ มันจะไม่มีวันหมดไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้คำตอบที่ทำให้เรื่องทุกอย่างจบ
ค่ะ
บอกไปเลยว่ามีคนเดียวมีลูกยากมากพี่โอ้โหกว่าจะมีมันเหนื่อยมาก มีคนเดียวแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วคำถามนั้นจะไม่มีเลยทุกวันนี้ใครตอบใครถามพี่พี่จะตอบอย่างหนักแน่นทั้งพี่ทั้งภรรยาว่ามีคนเดียวเพราะพี่มีคนเดียวจริงพี่อยากมีคนเดียว ก็ตอบไปเลยว่ามีคนเดียวแล้วทุกอย่างจะจบลง
อืม ค่ะ ค่ะ
เข้าใจคุณกิ๊ฟมากเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเลยครับยิ่งคนที่
ค่ะ
เครียดเพราะอยากจะมีลูกแล้วยิ่งเจอแบบนี้เป็นกำลังใจให้ครับคุณจิ๊บถ้าอยากจะถามจริงๆอะนะสมมติเขามีหนึ่งคนแล้วนะวิธีผมว่าประโยคที่ดีที่สุดที่ถามคือถามปลายเปิดว่า
เออ
อยากมีคนที่สองไหม
อืม
อ่า
ถ้าอยากจะทักกันให้มันเป็นแบบเรื่องลูกอะนะอยากชวนคุยอะนะ
อ่าอ๋อมีคนนี้ก็น่ารักเออ
อืม
อยากมีอีกไหม
แล้วอยากมีอีกไหมคะเนี่ย
ถ้าเขาตอบว่าคนเดียวก็เคารพการตัดสินใจเขาไม่ใช่แบบว่า
อืม
สองสิเชื่อฉันมีสอง
อืม
มึงท้องเองสิ
เออช่วยฉันเลี้ยงไหมล่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นอยากถามเขาปลายเปิดว่าอยากมีอีกไหมแล้วเคารพความเห็นของเขาถ้าเขาบอกอยากมีคนเดียวก็ก็ดี
อืม อืม
เลี่ยงคำถามที่มันน่าอึดอัดนะเนาะ
ใช่
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ